สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับผม Pra KaI นะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปงานสัมภาษณ์นะครับผมแต่ว่าตอนต้นคลิปก็ เนื่องจากพี่ป๊อกนะครับผมเป็นรุ่นพี่ที่ผมรู้จักก็เป็นพี่ที่เล่นบีบีกันด้วยกันมาหลายงานนะครับผมก็ได้เสียไปนะครับผมเนื่องจาก โรคหัวใจ ล้มเหลวนะครับผมก็ วันงานนะครับพี่แกก็ยัง เล่นกับพวกผมอยู่เลยก็ยังคุยกันว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปงานหัวหินนะครับผมซึ่งเป็นงาน จัดสิ้นเดือนนี้นะครับก็ รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับผมที่ตอนเช้าเนี่ยตื่นผมตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เล่น Facebook นะครับแล้วก็ เปิดไปที่เฟซพี่แกแล้วก็มีคนแท็กว่าเออ แบบ พี่แกได้จากเราไปแล้วนะฮะเนื่องจากด้วยหัวใจ ล้มล้มเหลวนะครับผมก็ รู้สึกใจหายนะครับที่ว่าพี่แกเนี่ย คือ เนื่องผมรู้จักพี่เขาเนี่ยครับ ก็ตอนจรสิงห์สองนะครับคือ ตอนแรกพี่แกก็แต่งตัวอยู่ในห้องอะครับ ตอนนั้นจะไปถ่าย จะไปถ่ายรูปเออเขาเรียกว่ายังไงนะฮะคือแบบ จะไปถ่ายรูป โปรโมทงานจรสิงห์สองอะครับผมก็ไปงาน ไปเสร็จปุ๊บผมก็เออแต่งตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับปรากฏว่าผมก็คุยกับพี่แกบอกเออพี่พี่ชื่ออะไรครับอะไรอย่างงี้พี่บอกพี่อ๋อพี่ชื่อป๊อกอะไรอย่างงี้บอกอ๋อผมก็คุยกับพี่เขาก็เพิ่งรู้จักกันตอนนั้นใช่ไหมครับผมก็แต่งตัวเสร็จปุ๊บผมก็อ้าว ลืมเอาสนับเข่ามานะครับผมก็บอกพี่เนี่ยผมลืมเอาสนับเข่ามาอะไรเงี้ยเสร็จปรากฏพี่แกก็แบบเออน้องพี่มีเหลืออยู่คู่นึงเอาเปล่าอะไรอย่างงี้คือแบบคือลองคิดกันดูว่าแบบเพิ่งรู้จักกันแท้ๆแต่ว่าพี่เขาให้ยืมของอะครับคือแบบ พี่แกใจดีจริงนะครับคือแบบสนับเข่าของพี่แกเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานแบบงานถูกๆอะครับคือ คู่หนึ่งก็น่าจะมันตัวนี้มันของ เออมันของคลายมั้งฮะถ้าจำไม่ผิดก็ หลายตังค์อยู่ครับคือพี่แกก็ให้ผมยืมใส่ วันเล่นก็ให้ยืมนะครับคือแบบสนับเข่านี่ แล้วแบบพี่แกก็ไม่ได้แบบมาทวงของตอนสุดท้ายผมก็เดินหาพี่แกนะครับผมแล้วผมก็คืนบอกอ๋อโอเคเออขอบใจมากนะ ผมก็บอกขอบพี่ครับผมขอบคุณมากนะพี่ที่ให้ยืมก็พี่ก็แบบเออไม่เป็นไรเนี่ยอะไรก็พี่น้องกันอะไรเงี้ยแล้วเสร็จคือแบบพี่แกเป็นคนที่แบบ อารมณ์ขันนะครับแบบมีอารมณ์ขันกล้าลุยกล้าช่วยน้องอะไรเงี้ยครับจรสิงห์สามผมก็ไปเล่นกับพี่แกพี่ก็ วิ่งมาช่วยผมอยู่อะครับคือแบบ ผมแบบ โดนยิงอยู่บังเกอร์หน้าสุดตอน stage สุดท้ายผมตายอยู่กับพี่อีกคนนึงพี่ป๊อกแกวิ่งจากฐานเกิดมาช่วยผมอะครับคือแบบ
สองสามสี่ห้าเกิดเกิด
ทั้งๆที่แบบจุดนั้นแบบไม่มีใครกล้าวิ่งมาช่วยอะคือแบบ
กันหน่อย
ผมก็ไม่รู้ผมจะพูดยังไงเหมือนกันนะ คืองานสามพรานที่ไปเล่นมาพี่แกก็ยังคุยกับพวกผมอยู่เลยแบบเออ บอกเออพี่ผมก็ทักเฟซไปพี่เนี่ยพี่จะมาเปล่างานสามพรานบอกพี่ก็บอกเออเนี่ยแล้วคิดว่าพี่จะมาไหมล่ะบอกโอ้พี่ไม่พลาดหรอกงานสามพรานบอกเออเดี๋ยวเจอกันที่งานนะ ผมก็โอเคครับพี่แล้วเสร็จพี่เขาก็มางานเขาผมก็เออ ก็ไปเล่นเสร็จปรากฏคนทีมคือทีมผมอ่ะ ส่งพวกผมไปเล่นกันไม่กี่คนผมก็เลย อยากได้คนเข้าทีมพี่แกบอกเออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่ด้วยพี่จะเป็น buddy ให้อะไรเงี้ยจรสิงห์สามพี่ก็เป็น buddy ผม คือแบบ ผมก็รู้สึกใจหายนะแบบเออ พี่แกก็เป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนร่วมไว้อาลัยนะฮะ ก็ ไม่คิดว่าจะ จากไป เร็วขนาดนี้นะ คือก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าจะไปเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยก็ ก็ ก็ร่วมกันไว้อาลัยหน่อยละกันนะครับพี่แกก็เป็นคนดี คนหนึ่งคนในวงการคนหนึ่งเราก็เสียคนในวงการดีๆไปอีกหนึ่งแล้วก็ นั่นแหละฮะ ก็ ไม่มีอะไรครับคลิปก็ต้นคลิปก็เป็นขอร่วมไว้อาลัยให้แก่พี่ป๊อกแกหน่อยนะฮะ ที่จากไป ด้วยโรคหัวใจล้มเหลวนะครับก็ คลิปงานสามพันจะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันได้นะครับผมก็ขอบคุณที่รับฟังกันด้วยนะครับขอบคุณครับผม
Pra KaI แคสเกมมิ่ง
สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ผม Pra KaI นะครับวันนี้ผมก็ได้มาเล่นบีบีกันงานสามพรานนะครับผม ก็ชุดที่ผมใส่ในวันนี้ก็คือชุด Black Multicam งาน Emerson นะครับผมหมวก หมวก Airframe งาน ที เอ็ม ซี นะครับผมแล้วก็เวท เจ พี ซี งาน ที เอ็ม ซี นะครับผม ส่วนกล้องที่ผมใช้คือกล้อง GoPro Hero สี่ Section นะครับผม ส่วนปืนยาวที่ผมใช้ก็คือปืนยาว เอ็ม เค สิบแปด Mod หนึ่งของ จี แอนด์ จี นะครับผมส่วนกล้อง Contour Roam สองนะครับผมที่ติดที่ปืนไปติดให้ที่รุ่นพี่นะครับผมเนื่องจากภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับส่วนปืนสั้นของผมก็คือกล็อก สามห้าสี่ งาน Custom V นะครับผมส่วนคลิปนี้จะเป็นไงก็ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ไปคนมาให้ ไปไปไป นอนไว้นอนไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเกิด เช็คลงมา
พี่บังให้ เนี่ยอยู่ด้านหลัง
พี่เอกหิวเข้ามา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพี่เอาดึงเข้ามาหนึ่งดึงเข้ามา ทาง
เข้าไปเข้าไป
พังว่ะพี่เบส เข้าเข้าเข้า
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
พี่เบสเร็วอีบีอีบี อีบีอีบีเร็ว
แตะบ้านนะ ไปไปไป
เฮ้ยนี่ไงได้รอได้รอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้โลแล้วได้โลแล้ว
พี่เบสพี่เบส
เป็นน้ำ
ได้รอแล้วไปไป
ยกมือ
ยกมือครับยกมือโดนแล้วยกมือ มีเปล่าข้างหน้ามีเปล่า
ดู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 
ดูซ้ายไว้ดูซ้ายไว้
ดูซ้ายดูซ้ายดูซ้าย
ดูตรงนี้ไว้ดูนี้ไว้เดี๋ยวผมไปตรงนู้น ค่อยๆตีค่อยๆตีไป ข้างหน้าข้างหน้าสิบสองนาฬิกา ดูซ้ายไว้ดูซ้ายไว้
ดูซ้ายคนนึง
โอเคนะไป
ระวังในบ้านระวังในบ้าน
นู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ออกมาออกมาหลังบังเกอร์หลังบังเกอร์สองคน
โดนโดนครับ ไม่ไม่โดนลูกชิ้นผมไม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเกินเร็ว
ผมไม่โดนนะ
ชุบเร็วชุบเร็วชุบเร็ว ตีมาตีมา ตรงนู้นตรงนู้นเห็นปะ cover reload
ไปยังเล่นตากล้อง อยู่ไหนอยู่ไหน ตายแล้วเนี่ย
นั่งนั่งนั่งหิวเลยหิวเลยพี่เบสหิวหิวเพื่อนก่อน พี่เบสหิวหิวเร็ว พี่เบสไปหิวให้เพื่อนก่อน พี่เบสหิวให้เพื่อนก่อน แต่เลยแต่ตัวนับหนึ่งถึงสิบเลย ไปไป
ไปอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเร็วเร็วมีคนในบ้าน ถอยถอยถอย
โดน
พี่มีแม็กปืนสั้นปะ
สามสี่ห้า สิบ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เข้าบ้านเข้าบ้าน พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง
ยิงมาไม่เรื่อยเรื่อยเลย
เร็วเร็วเร็วตีตี
ไป
ไม่ได้ครับอยู่เดนข้ามโลกไม่ได้ครับ
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
อยู่เดนครับ พี่โดนยูเดนแล้วพี่โดนยูเดนแล้ว ระวังระวัง พี่อย่ายูเดนเลยยิงเลยยิงเลยมันยูเดนมันแย่ไป ยิงเลยพี่ยิงเลย หิวหิวหน่อยหิวหน่อยเร็วเร็วเร็วหิวเร็วมาหิวพี่เบส ดึงไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไป อยู่ในมุ้งอยู่ในมุ้ง
มีไหม
เคลียร์
เช็คเช็คก่อนเช็คก่อน ในมุ้งเช็คนะ เป็นผมอยู่นอก
เช็คเช็ค
เข็มกัดผมอยู่นอกมันหลุด
ในบ้านเคลียร์ครับในบ้านเคลียร์
เคลียร์ยังเคลียร์ เคลียร์ ไม่แดงเข็มกัดผมอยู่นอก
พี่เบสพี่เบส พี่เบสมาถือโล่มาถือโล่หน่อย พี่เบสมาถือโล่หน่อยปืนปืนมาทันแม็กหมดแล้ว แม็กหมด
ปืนสั้นพี่แม็ก
ปืนผมแม็กหมดแล้ว เอาออกไปซ้ายมีหนึ่ง ซ้ายมีหนึ่งซ้ายมีหนึ่งซ้ายขวาพี่ขวาขวาพี่
นั่นนะ
เดี๋ยวพี่เบสกลับมากลับมากลับมา
หล่นว่ะ หมดหมด พี่เราขึ้นมาแล้ว
โอ้ยโทษ
เป็นแป๊บนึง ยิงมันยิงมาจาก
เอาแม็กมาเอาแม็กมา โหลดยัง มามามา ข้างหน้ามีข้างหน้ามีถือโล่อยู่ โดนยังโดนยัง โดนยัง
ยังครับยัง
ยิงไปดิ
ทีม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 เปิดไฟหลังหยิบไม้ให้หน่อยสองอัน กระเป๋าช่องใหญ่สุดช่องมีซิปอ่ะ
เร็วเทขึ้นมา
ทีมขึ้นมาขึ้นมา
เทขึ้นมา
หยิบมาหยิบไม้มาสองสองอัน สามสามสามเลยสามเลย
เร็วขึ้นมาขึ้นมา
เอามาอันหนึ่ง
ผมใส่ไว้ที่เดิมนะอีกอันหนึ่ง
ไม่ไม่เอามา เอามาอีกอันหนึ่ง ขอบใจมาก
ปีกระเป๋าด้วยปีกระเป๋าด้วย
ไม่ได้ปิดเลย
พี่เบสตามมาเร็ว พี่เบส พี่เบส น้องเลยพี่เบสดิเร็วมาตามมา
ตามไป
พี่พี่ข้างมาข้างมา
ผมว่าผมว่า ตีเลยตีเลย ข้างหลังเขาตีขึ้นมาเลยครับข้างหลังตีขึ้นมาเลย
ข้างหลังขึ้นมาเลยครับ
พี่เบส ไปพี่เบสพี่เบสหมดหมดเอาไป ใครมีแม็กใครมีแก๊สบ้างเอ้า
โดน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 
แตะแตะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเกิด
ครับ
หมดหมดหมด
รีโหลด เหลือฮะเหลือเหลือ
พี่เบส ตีขึ้นเนี่ยขึ้นข้างหน้าเนี่ย หลบน้องหลบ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 ถอยถอย ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
กางเกงผมติดเมื่อกี้
เป็นหลังเรามีอยู่คนนึง
อย่าอย่าอย่ามองขวาซ้ายมีซ้ายมีซ้ายเราพี่เบสซ้ายซ้าย
กำลังเคลื่อนอยู่บ้านหลังสอง กำลังเคลื่อนอยู่บ้านหลังสอง
ซ้ายซ้าย พี่ซ้ายเนี่ยซ้ายเราเลยอ่ะพี่เบส ซ้ายเนี่ยมีเลยเนี่ยถือโล่อยู่เนี่ย ติดโล่ครับติดโล่ น้องอ้อมไปตีทางซ้ายดิอ้อมอ้อมซ้ายไปเลยอยู่ข้างอยู่บังเกอร์ข้างหน้าเลยขวาข้างหน้าขวาเลย
ยกปืนยกปืน สวย เป็นพี่ไปฝั่งขวานะ
ไม่ได้ข้างหน้ามียิงอยู่
เมื่อกี้ผมเก็บไปได้ประมาณสามคนอ่ะ ปืนแจม
พี่เบสมี loader เปล่า
พี่
เอามา
อยู่ในกระเป๋า
โหลดดิโหลดให้หน่อยน้องหยิบ loader ดิ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างหน้าสุดข้างนี้
ตรงไหน
ข้างนี้
หาที่หาเร็ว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 
แล้วนี่เราเส้นมองซ้ายเห็นบักเกอร์ไม้นั่นป่ะ
เร็ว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 
พี่มีแต่ยา
หาทุกช่องเลย
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
พี่เหลือแต่ยา
หาช่องอื่นหาช่องอื่น
เร็ว
ไม่ผมผมผมยังไม่โดน
ไม่มี
พี่ช่องนั้นไม่มีหัวหารละ
ไหนวะ มีปืนสั้นเปล่าใครมีปืนสั้นเปล่า
เอาส่งมาส่งมา
ใครมีปืนสั้นบ้าง
เอา คอยดูด้านหน้าไว้
เร็วตีตี ข้างหน้าเรามีข้างหน้าเรามีระวัง ข้างหลังข้างหลัง พี่เบสขวาขวา
โดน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 ผมต่ำไว้ก่อน โอ้แสบตา
อยู่แดนครับอยู่แดนอยู่แดน อยู่แดนแล้วครับ
ไว้นั่นล่อไม่ได้ว่ะเป็น
บวกกันไปเลย
ไม่เกี่ยว
น้องเอาปืนลงเอาปืนลง
ปืนล่าไปก่อนนะ
ต้องต้องต้องเข้ามาข้างในอีกได้ไหมมาเปิดทางให้หน่อย รอรอ หน่อยลึกหน่อยเข้ามาเลยมาเปิด
โดนครับโดน เฮ้ยอยู่ไหน
เดี๋ยวนะเบนเบนเองลืมอะไรเปล่า
มาล่วง เกิดเกิดพี่เวทเกิดเลยถอยถอย
มึงลากกูกลับมาก่อนกูเกิดคนนี้กูกลัวดิลากไป
ถอยถอยถอยลุกเลยลุกถอยเลย แล้วเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายไปไปไป
เลี้ยวซ้ายนะ
เร็วเอ้ยหันหันนี้ดิหักหักหักทางนี้ ตีทางนี้ตีทางนี้ซ้ายค่อยๆถอยค่อยๆถอยหัน
ระวังบนเนินบนเนินยังมีอยู่
บนไหน
ในบังเกอร์อะ
พี่เข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยพี่ไปเข้าไปเลย พี่ไปเข้าไปเลย
เจ๊ครับ ผมดูด้านนี้ให้ผมพี่ถามเขาหน่อยดิว่าตะกี้ระเบิดเข้าไปไม่โดนเหรอ เอาไงดี
อยู่ได้ครับ
แป๊บนึงครับปิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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  โดนตีอยู่ครับโดนตีอยู่ตรงบ้านแรกครับ
เอาไงปิ้น
ระวังข้างหลัง ระเบิด
ครับครับ ปิ้นปิ้น
โอ้ยโดนโดน เวียดหิวดิ
กูก็โดน โดน
หิวหน่อยครับหิวหน่อย ทีมบุกครับหิวหน่อย บาส ดึงลงไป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 
นั่นยาโร่ปีนเห็นปะยิงเลยยิงเลย
บุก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 พี่เบสพี่เบสเร็ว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  ตีนี่ตีขวา เร็วเข้าไปเข้าไปตีทางนี้ตีทางนี้ซ้ายซ้าย ดูแล้วดูแล้ว ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป หยุดหยุดพี่เบสระวัง
โอ้โหตายกันยังเนี่ย
ตายแล้วครับ ไม่มี medic แล้วเนี่ยรอ
ตายหมดเลย
medic อย่างเดียวเลย
พี่เบสเร็วขึ้นไปดูด้านหลังข้างด้านข้าง
หลังบ้านเคลียร์
เมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามใช่
รู้รู้ว่าทอยฮีโร่
ชูสองนิ้วหน่อยฮะ โอเค
เดินกลับที่ฐานเลยก็ได้ครับ
ไม่ได้อยู่ไหน
กลับฐานเลยครับกลับฐานเลย
พี่เดินกลับฐานพวกพี่เลยก็ได้ครับ
พี่เพชรขึ้นมา
จะไม่ต้องรอนานนะ ยกมือยกมือบอกเขาไม่โดน ผมที่ยุทโธปกรณ์จะเป็นอะไร
พี่เพชรเร็วเร็วเร็วขึ้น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 
ขึ้นไหน
ขึ้นนี่ข้างหน้า สี่ยึดได้แล้วครับสี่ยึดได้แล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ ขึ้นไประวังนะมีเลยเต็มเลย สี่ขึ้นสี่ยึดได้แล้วนะครับสี่ยึดได้แล้วขวาขวาขวา
เอาไงลง
พี่เอกพี่เอกมาเลยพี่เอก
เอาไงต่อ
พี่เอกอยู่นี่ ขึ้นไปขึ้นไปค่อยๆขึ้น
ประชิดบ้าน
ระวังซ้ายด้วย พี่เอกพี่เอกเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย ค่อยลงค่อยลง หนึ่งเฮ้ยหลอดเยอะหลอดเยอะไปไม่ได้ไปไม่ได้
เอาเลย
หลอดมีออนเต็มเลย
เอาไง พี่ขอพี่พี่ขอนั่งพักแป๊บนึง ขอนั่งพักแป๊บนึง
เออ
เปลี่ยนครับ
ไปไป คุ้มกันให้ด้วยนะ ขึ้นมาพี่เอกขึ้นมาเลย พี่เอกขวาขวาพี่เวสขวาพี่เอกขวา ฝั่งเขาฝั่งเขา พี่เอก
อย่านะไม่ได้ อ๋อเดินกลับให้เขาเดินกลับ
ไปขึ้นไป
โอ้โหไม่ไม่ไม่
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นมาข้างหน้า ขึ้นลงไปลงไป ลงลง
ไอ้เหี้ยไม่ไหวจริง
เฮ้ยลง ลงทางไหนวะ
โดนครับนั่น หาปืน
ขึ้นไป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 เลยขึ้นไปเลย ไปขึ้นไป โดนยัง โอ้ยโดน
โดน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  โดนโดน